ยังอยู่กันที่จังหวัดมหาสารคามนะครับ ก็คือทางผู้ว่าเนี่ยได้ลงพื้นที่ไปติดตามสถานการณ์น้ำไปติดตามข่าวนี้กันครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามนะครับ ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำตำบลหนองแสงอำเภอวาปีปทุม และอ่างเก็บน้ำแก่งเลิงจานครับ นายวิบูลย์แววบัณฑิตผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม พร้อมด้วยปภ.มหาสารคาม ท้องถิ่นจังหวัดมหาสารคาม ประชาสัมพันธ์จังหวัดมหาสารคาม และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำตำบลหนองแสงอำเภอวาปีปทุม ที่รับผลกระทบจากทำนบอ่างเก็บน้ำห้วยเชียงคำแตกเมื่อวันที่ 16 กรกฎาคมที่ผ่านมา ส่งผลให้มวลน้ำนะครับไหลเข้าท่วมพื้นที่ โดยผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม ได้กำชับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบ พร้อมแจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่นะครับให้ติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่อง คาดหากไม่มีฝนตกลงมาเพิ่มในพื้นที่นะครับ สถานการณ์จะเริ่มคลี่คลายครับ
จากนั้นค่ะได้ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำณอ่างเก็บน้ำแก่งเลิงจานตำบลแก่งเลิงจานอำเภอเมืองมหาสารคาม โดยล่าสุดนะคะปริมาณน้ำสูงกว่าความจุของอ่างค่ะ และได้ระบายน้ำออกทางลำห้วยค้าคาง ลงสู่แม่น้ำชี ซึ่งสถานการณ์น้ำในแม่น้ำชีนะคะในเขตจังหวัดมหาสารคาม ยังอยู่ในเกณฑ์ปกติค่ะ ทั้งนี้ทางผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม ได้กำชับให้โครงการชลประทานมหาสารคาม เฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่องค่ะ ก็ต้องเฝ้าระวังกันด้วยนะคะ เพราะเมื่อสักครู่นี้ก็ถือว่ามวลน้ำค่อนข้างแรงมากๆเลยนะคะ เรายังคงอยู่ในสถานการณ์น้ำกันอยู่ค่ะ จากมหาสารคาม